อีกเรื่องหนึ่งครับ ลูกชายของผมเองต้องบอกแบบนี้แทคภรัณยูครับโสดมาพักใหญ่แล้วถามทีไรก็บอกว่ายังไม่มีใครสักที ล่าสุดเจอตัวนะครับแท็กประกาศเลยว่าอีก2 ปีจะมีลูกครับหลายคนก็งงอ้าวตอนนี้มีแฟนแล้วเหรอแท็กบอกว่าก็มีคุยบ้างแต่จะใช่แม่ของลูกในอีก2 ปีหรือเปล่าแท็กก็บอกว่าอันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันเป็นการวางแผนที่น่าสนใจมากนะฮะคือปกติ2 ปีแต่งงานอะไรประมาณนี้นี่2 ปีมีลูกเลยนั่นหมายความว่าจากนี้อีก2 ปีนะฮะต้องรีบหาแม่ของลูกให้ได้แต่ที่แน่ๆครับถ้าเกิดจะแต่งงานแท็กบอกแบบนี้ครับว่าไม่คิดจะจัดงานใหญ่โตเพราะว่ารู้สึกเปลืองอยากเก็บเงินไว้ทำธุรกิจมากกว่าผู้หญิงที่จะเป็นภรรยาก็ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะคะถ้าจะจัดงานใหญ่โตตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนี่บอกเลยว่าไม่ใช่แท็กแน่นอนครับฟังเสียงลูกชายผมหน่อยครับ
ก็ไม่รู้2 ปีก็35มีลูกจริงๆเอาจริงๆนี่พูดจริงถ้ามีลูกไม่ต้องตกใจเพราะเราบอกแล้วว่า35แล้วเราก็อยากจะมีให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยครับเขาตอนนี้เขาว่างๆก็ให้เขาเลี้ยง <laughs> ถามว่ามันมีไหมมันก็ต้องมีอยู่แล้วครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้โฟกัสไปทางนั้นมากมายขนาดนั้นครับผมคือเราจะคุยกันเงียบๆสู่ขอกันเงียบๆจบแล้วครับแล้ว
ผูกข้อไม้ข้อมือ
เอาเงินที่ตกแต่งกันเป็นล้านเนี่ยไปทำธุรกิจอย่างอื่นดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าถามว่าโอเค อยากจะมีชุดอยากจะมีถ่ายรูปอะไรเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาไหมอ่ะ ถ่ายเลยแค่นั้นพอครับเพราะผมรู้ว่ามันคือความฝันของผู้หญิงหลายๆคนครับ
นั่นก็เป็นเรื่องของภรัณยูลูกพ่อ